ดาวดาวตัวมาร์คดาวนะ เพื่อนเจ็บแล้วเจ็บแล้ววิ่งลงบ้านแล้ว โดนหัวไปห้าสิบสองอ่ะโดนหัวไปห้าสิบสองอ่ะสวย มันดาวไปแล้วอ่ะมันดาวไปแล้วตัวหนึ่ง อ๋อนี่ไงตัวที่เปิดอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยดาวดาวดาว ดาว เติมยาก่อนเลย เอ้าโดนอะไรอ่ะ โอ้ วี เอส อ๋อบ้านะ นี่ไงเจอแล้ว จะเอาบ้า ต้องเล่นขวาถึงจะสวยกว่า เล่นยากแย่หรอ เอามาดิ เอ้าโอ้ วันนึงนี่นะ โง่ไหลตายซะควาย โง่ไหลตายยังไงแฟนพี่ก็ได้เอ้ย อ้าวเหี้ยมันได้เกิดเนี่ยตัว โอ้ยบ้าเอ้ย ผู้หญิงมันรอดว่ะผู้หญิงมันรอดไปตัวนึง ว่าแต่มันเกิดได้ยังไงอ๋อมันมาเก็บของมันมาชุบเพื่อนแล้วมันมาเก็บของ กูไม่ได้ซ้ำศพมึงหรอยิงมัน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  เหลือแค่ตัวหลังแล้วก็ตัวผู้หญิงมันรอดได้ตัวนึง ล้มไปแล้วหนึ่งอยู่ใต้บันไดเลย สวยตั้งไอ้บอลหลัง เขายิงเลยยิง